สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือที่น่าสนใจมากๆ เล่มหนึ่งนะคะ The Art of Thinking Clearly ของ Rolf Dobelli ค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะมีข้อมูลเข้ามาหลายทางเลยทั้งบทวิจารณ์ บทสรุป แล้วก็มีประวัติผู้เขียนด้วย
ครับผม
เราลองมาดูกันนะคะว่าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหรือมีมุมไหนที่แบบแตกต่างกันบ้างไหมเกี่ยวกับพวกข้อผิดพลาดทางความคิดที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอ
น่าสนใจครับ คือ Rolf Dobelli คนเขียนเนี่ย โปรไฟล์เขาไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ใช่แค่นักเขียน แต่ยังเป็นผู้ประกอบการ
อืม ใช่ค่ะ
มีทั้ง MBA แล้วก็จบปริญญาดุษฎีบัณฑิตด้วย แล้วก็ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Get Abstract ที่เรารู้จักกันดีเรื่องสรุปหนังสือธุรกิจ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังก่อตั้ง World.Minds อีก ซึ่งเป็นชุมชนนักคิดระดับโลกเลย พื้นฐานแบบนี้ผมว่ามันน่าจะส่งผลต่อวิธีที่เขามองเรื่องอคติทางความคิดพอสมควรเลย
จริงด้วยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจ คือเหมือนว่าหนังสือเล่มนี้จริง ๆ มันเริ่มจากบันทึกส่วนตัวของผู้เขียนเองเลยนะคะ
อ๋อครับ
ที่เขาจดไว้ว่ามีข้อผิดพลาดทางความคิดอะไรบ้างที่ตัวเองอยากจะหลีกเลี่ยง ไม่ได้เริ่มจากงานวิจัยอะไรใหม่เลย
ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะอธิบายสไตล์หนังสือได้เหมือนกันนะ ที่หลาย ๆ รีวิวบอกว่ามันอ่านง่ายเข้าใจเร็ว แต่ละบทก็สั้นๆ
ค่ะค่ะ
มันเหมือนเป็นการรวบรวมข้อสังเกตมากกว่าจะเป็นการวิเคราะห์แบบลึกซึ้งทางวิชาการนะครับ คือเริ่มจากปัญหาที่เขาเจอเอง
แล้วก็ค่อยๆ ขยายไป
ใช่ครับ จนกลายเป็นคอลัมน์ในนสปก่อน แล้วค่อยรวมเล่ม จนดังเปรี้ยงปร้าง ขายดีในหลายประเทศเลย เยอรมนีเกาหลีใต้นี่ติดอันดับเลย
อ๋อค่ะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงกับงานของนัสซิมทาเลบด้วยนะคะ คนเขียน The Black Swan
ครับผม
ว่าเหมือนโดเบลลี่ได้อ่านร่างต้นฉบับงานของทาเลบก่อนด้วย ซึ่งมันก็อาจจะยิ่งเสริมว่าหนังสือเล่มนี้เป็นการเรียบเรียงนำเสนอแนวคิดที่มีอยู่แล้วให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นจริง
ใช่เลยครับ แนวคิดหลักๆ ที่ข้อมูลต่างๆ ชี้ตรงกันก็คือ หนังสือไม่ได้มาสอนว่าต้องคิดยังไง แต่มาชี้ให้เห็นหลุมพรางทางความคิด
ๆ อืม
มีตั้ง 99 ข้อเนี่ย เพื่อให้เรา
อืม
รู้ทันแล้วก็หลีกเลี่ยงมันได้ ตามหลักที่เขาเรียกว่า Via Negativa นะครับ
Via Negativa
ก็คือการพัฒนาโดยการกำจัดข้อผิดพลาดออกไป แทนที่จะไปมุ่งหาสู่สำเร็จโดยตรง
อ๋อ เหมือนแกะสลักรูปปั้น เอาก้อนหินส่วนที่ไม่ใช่ออกไปเรื่อยๆ จนเหลือสิ่งที่ต้องการ
ประมาณนั้นเลยครับ ชัดเจนมาก
แล้วจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาทั้งหมด มีตัวอย่างอคติข้อไหนที่แบบดูเด่นๆ มีคนพูดถึงเยอะเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
มีหลายข้อเลยครับที่น่าสนใจที่เจอบ่อยๆ ก็เช่น อคติจากผู้รอดชีวิตหรือ survivorship bias
อ๋อ อันนี้คุ้นๆ ค่ะ
ครับ ที่เรามักจะไปโฟกัสแต่เรื่องราวของคนที่สำเร็จ จนลืมไปว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วคนที่ไม่สำเร็จเนี่ย มันมีเยอะกว่ามากๆเลยนะ
อืม ใช่ๆ
มีบทวิจารณ์ภาษาไทยอันนึงเปรียบเทียบได้ดีมากเลย เขาบอกว่าเหมือนเราต้องลองแวะไปสุสานดูบ้าง
โห สุสานเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมจริงว่าเส้นทางความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้มีแต่คนรอดชีวิตนะ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ การเปรียบเทียบนี้ อีกอันที่เหมือนจะเจอบ่อยเหมือนกันคือ อคติยืนยัน confirmation bias ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คลาสสิกมาก คือเรามีแนวโน้มจะหาแต่ข้อมูลที่มันมายืนยันสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ซึ่งจริง ๆ สิ่งสำคัญคือต้องพยายามหาหลักฐานที่มันค้านกับความคิดเราดูบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ มันทำยาก
มันฝืนธรรมชาติเรานิดนึงนะคะ แล้วก็มีอีกอันที่น่าจะกระทบเรื่องธุรกิจการลงทุนบ่อยๆ ตรรกะวิบัติจากต้นทุนจม sunk cost fallacy
โอ้ อันนี้เจ็บปวดกันเยอะครับ
<laughs> ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ คือการที่เราแบบไม่ยอมเลิกทำอะไรสักอย่าง ทั้งที่รู้ว่ามันไม่น่าจะไปรอดแล้ว แค่เพราะว่าเสียดายสิ่งที่ลงเงินลงแรงไปแล้ว
ใช่ครับ ทั้งที่จริง ๆ ควรจะมองไปข้างหน้าว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยทางเลือกไหนดีที่สุด โดยไม่ต้องไปคิดถึงต้นทุนที่จมไปแล้ว
อืม
แล้วพวก heuristic โดยความหาได้ง่ายหรือ availability heuristic ล่ะคะ อันนี้เป็นยังไง อ๋อ อันนี้คือการที่เราตัดสินใจโดยอิงจากข้อมูลหรือตัวอย่างที่มันนึกออกง่าย ๆ นะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น หรือเรื่องที่มันสะเทือนอารมณ์มากๆ
ค่ะ
แทนที่จะไปดูข้อมูลสถิติหรือภาพรวมจริง ๆ เช่น กลัวเครื่องบินตกมากกว่ารถชน ทั้งๆที่สถิติจริง ๆ มันตรงข้ามเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะข่าวมันดังกว่า น่ากลัวกว่า แล้วก็ความคิดตามฝูงชนหรือ herd mentality อันนี้ก็คงเจอบ่อยในตลาดหุ้นไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก คือการทำตามๆกันไป เพียงเพราะเห็นคนส่วนใหญ่ทำ โดยที่ไม่ได้หยุดคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองเลยว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
อืม เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วในหนังสือหรือบทวิจารณ์ต่างๆ เขามีคำแนะนำไหมคะว่า จะเอาเรื่องพวกนี้ไปปรับใช้จริงยังไงให้มัน work ไม่ใช่แค่รู้ชื่อเฉย
มีคำแนะนำที่น่าสนใจครับ คือเขาแนะนำว่าให้พยายามใช้เหตุผลมาก ๆ วิเคราะห์เยอะ ๆ กับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่มันมีผลกระทบสูง ๆ กับชีวิตหรือการงาน
ๆ ค่ะ เรื่องใหญ่ ๆ ต้องคิดเยอะ
ใช่ครับ แต่กับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องที่เราเชี่ยวชาญมาก ๆ อยู่แล้ว ที่เขาเรียกว่าอยู่ใน Circle of Competence ของเรา
ๆ อ๋อ วงความเชี่ยวชาญ
ครับ อาจจะปล่อยให้สัญชาตญาณทำงานบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปวิเคราะห์ทุกฝีก้าวขนาดนั้น ไม่งั้นชีวิตจะเหนื่อยเกินไป
ก็คือให้ตระหนักรู้ แต่ไม่ต้องถึงกับเป็นอัมพาตทางการตัดสินใจไปซะทุกเรื่อง
ถูกต้องครับ หลักๆ คือ รู้ตัว รู้ถึงข้อจำกัดทางความคิดของเรานี่แหละ
แล้วมุมมองเชิงวิพากษ์ล่ะคะ มีใครวิจารณ์หนังสือเล่มนี้ในแง่อื่น ๆ บ้างไหม จากข้อมูลที่เราได้มา
ก็มีครับ อย่างที่คุยกันตอนต้นคือข้อดีคืออ่านง่าย สรุปประเด็นกระชับเหมาะกับการอ่านเร็วๆ เหมือนหนังสือในสนามบินอะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่บางคนก็มองว่าเอิ่มมันอาจจะผิวเผินไปหน่อย ขาดความลึกซึ้งทางวิชาการไปบ้างในบางประเด็น
อื ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะมันรวบรวมมาเยอะถึง 99 ข้อ
ใช่ครับ แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากบางรีวิวเหมือนกัน เกี่ยวกับมุมมองของผู้เขียนเองว่าอาจจะมีอคติบางอย่างสะท้อนออกมาเหมือนกันนะ
เช่นอะไรล่ะคะ
เช่น การมองคุณค่าต่างๆ ในเชิงเป็นเครื่องมือหรือ instrumentalization นะครับ หรือการให้น้ำหนักกับมิติทางวัตถุค่อนข้างมาก ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกัน
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามจริง
ครับผม ทีนี้พอเรานึกถึงอคติอย่างความมั่นใจเกินเหตุ overconfidence effect หรือภาพลวงตาว่าควบคุมได้ illusion of control ที่หนังสือก็พูดถึงเหมือนกัน
ๆ ค่ะ
ลองให้เราย้อนกลับไปมองการตัดสินใจครั้งสำคัญล่าสุดของเราดูไหมครับ ถ้าเราลองมองสถานการณ์นั้นใหม่ โดยพยายามเอาอคติพวกนี้ออกไปจริงๆ
อือหือ
มุมมองหรือการตัดสินใจของเราในตอนนั้น หรือแม้แต่มุมมองที่เรามีต่อผลลัพธ์ในตอนนี้ มันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจดีครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการบ้านให้กลับไปทบทวนตัวเองได้ดีเลย ชอบเล่มนี้ไหมคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้า